กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่9วันที่10ตอนที่3บทที่11บทสวดมังคละสุตตัง เอ อเสวนาจะพาลนังปันติตานะจะสาวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคละมุตตะมัง ปฏิรูปทัสสะ เถสวโส วาโสจะบุพเพ จะกัตตะปุญญายะอัตตะสัมมาปณิติจะเอตัมมังคละมุตตะมัง พาหุสัจจะจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคะมะตังมาตาปิตุอุปัตตนัง พุทธาทารสะสัคโหอุนาอุลาจากกัมมันตาเอตัมมังคะมุตตมังทานันจะธรรมรัตยาจะยานะ จะสังฆโหอันนะวัชมิคัมมานิเอตัมมังคะมุตตมังอริตังวริตังปปามัจจปนาจะทัสโหอัปปะโหจะธัมเมสุเอตัมมังคะมุตตนังอโขจะนิวโตจะสันตุทีจะกตัญญตากะเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคะมุตตมัง ขันติจะโสวัจสตาธรรมนามันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากจาเอตัมมังคะมุตตมังตโปจะธัมมจริยจะ อริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจริยาจะเอตัมมังคะมุตตมังโกระหะหิ จิตตังยะสะนะกัมปติอโห อโศกังวิระชังเคมังเอตัมมังคะมุตตมังเอเตทิสานิกัตวาสัพพะ ธมปาราชิตาสัมพัทธโสสถิงคันติตันเตสะมังคะละมุตตมติ12บทสวดสรณปริต ยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวา ลักเขสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังคันติ ต ถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุ ขยังวิลาคังอมตังปณิตัง ยะทัชชคาสกย มุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันทิกิจิอิทัมปิธัมเมรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัติโหตุ ยัมพุทธเสทโถปริวัณณยีสุจังสมาธิมานันตะกิ ยะ มาหุสมาธินาเตนุสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมสรณังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคละอันตสตังปโสสาสติเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสวกาเอเตสุนินานิมะหัปผลานิอิทัมปิสเกรตเนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตุตามนัสสาทเพนะนิกะมุโนโคตมัสสาสนพีเตปฏิปทาอมังตังวิหันทะรัฐามุทานิปุตตะ พุชมานาอิทัมปิสังเครตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสตุติโหตุอินังปุรานังตนังนัตติสัมภวังวิรันตะจิตายะติเกสหมิงเตนิขีนาวิภาอวิรุณชิฉันธานิพันติทีรายถายัปปะอิโทอิทัมปิสังเครตนังวินังเอเตนะสัจเจนะโส สุวันทิโหตุ13บทสวดธรรมบทสหัสวังอันตาเหวะจิตังเสโยยายะอิสระปะชะอันตันตันสะ โปสสะนินจังสัจจตา จาริโนเนวะเทโวจักันทโพนะโลมาโลสหัสนา จิตังอปาชิตังกาลิยาสถาโลปัสสะชิตสุโน บทที่4บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตะมิคังเตนะภควาชนาตังวัฏตังอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะอัตตกุมเหมาอนุสาเวนะมาปรัมมะปะระยะ มาอติกิระยะมาปิตกาสัมปทาเน นะมาตัง ตังกะเหตุมาย นะยะกะเหนะมาอากาบะ สัปปริวิตักเกนะมาทิฏฐิมานะกิติยามาภะรูปตายะมา สมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาว ยาเนยถะอิ เมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัจจาอิเมธัมมาวิภละหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอธิตายะสุขยะสวัตติอัตถอุเมเหปยะเหยะทะ ยถาตุมเหอนา นาวชาเนยถาอิเมธัมมา กุสลาอิเมธัมมาอนัปชาอิเมธัมมาวิจุปัฏฐาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายิสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุเม ตุเมเหอุปสัมปชะมิหะเทยาธาติ บทที่15บทสวดอุปนยสูตร อุปนิยติชีวิตมะปะชุงชาลูปิ ชาลูปนีตัสสะนะสันนิสันติตานาเอตังภยัง มะระเนไปขะมโนปุยานิกะ ยิรถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะปะ มยังชลูปนีตัสสะ นะสันติตานาเอตังพยังมะระเน เปขมาโนโลกามิสังพชเหสันติปิโกโยทกายเยนะสังยโมวา จายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังคีวะมโนปะกะโรติพุทธยังธัมโมทะอเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิตโนสุขมาวะ หาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติขันชติธัมมจาริสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพิทติ ทุกเขอัสสมะโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพิทติทุกเข อาสมะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขอสมะโขวิสุทธิยา บทที่6บทสวดอามัน อาปัตนกะชาดก อาปัตนกัตนะเมเกสุติยังอาหุงตักกิกาเอตะ ทัญญายะเมธาวีตังคัตเหยะอปันนกตัง ปะหุงเวสานังยันติปันพตานิวานานิจะอารามะลุก ขะ เจนะยิมานุสาวยะตันติตาเนตังโขสรนังเอตังเลนังสรณมุตตมังเนตังสรณมากัปมา สัพเพทุกขา ปมุจจติ โยจะ พุทธจะธัมมจักขจะสรณังคโตตัญญาลิอริยสนังสัมปยายิสัพพสิทุกขาทุกขสมุปปดังทุกขสะจะอติกมังอริ ยันจะอัตติขังทุก คูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเอตังเอมังคตะสรณมุตตมังเอตังสรณมากัมมะ สัมภทุกขาปมุจจติ บทที่17บทสวดกะเพกรันทถาเอติตังนาวาเกเมยังนัมเปกะเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยัง ไม่มาถึง ยะทัตติตัมปะหินันทังอปัตตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนะจะโยธัมทะตถะวิปัสสติอริทังอาสังกุปังตังวิถามานุปุเรก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันนั้นงอนเงินไม่คลานเคลื่อนในธรรมะนั้นได้บุคคลนั้นพึงจึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจะมาตัมบังโกสัญญามารนังสุเว พึงความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสนเนมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้ มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอะโหรัตตมัตตถิงตังตะเวทัตเทกะลันโตติสัน โตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่8บทสวด นิพพานะแผ่ชลาธัมโมเหหิชละ อนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอานะติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหินามามนาเปหินามะภโววินาภโวเราจะละเว้นความต่างเป็นต่าง ละเว้นเป็นต่างๆหรือคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากความรักของ เจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิกัมมาทโยกัมมะโยหิกัมมะจันทุกัมมะปะ ติตะละโน เรามีกรรมเป็นของตัวเองมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นตามมีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยยังกัมมะกาลิสามิกัญญากาวะกังวากัสสะทะโยอาวิสมิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องใช้ผลกรรมนั้นจนถึงไปเอวังอัมเหหิอภินทังปัญจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน เถิด บทที่ 9 บทสวดเทวอุทยคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā sabbe bhakkhā te jānaṃ yaṃ varaṃ antaṃ te jana saṅghaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดเทวปฏิคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā ca navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. บทสวดสัพพปาฏิคาถาแปล Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ของสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ และผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitā ca soṭṭhitā majjhā piyā diṭṭhā vā aññe matandavārino. คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้ที่มีคุณมีมารดา มีบิดาพระเจ้าเป็นต้น ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น แต่ และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā sahatthā bhavābhave. และมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกกำเนิดภูมิสาม เกิดกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ Yā taṃ te pattidānagāthā anumodantu te sayaṃ, ye ciraṃ patthapaṇiṃ devā santu nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาบุญนั้นเองเถิด สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Yamāditthāna puññaṃ anumodanā hetu, sabbe sattā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงความอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย สาธยายพระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ จงสมนาแก่ข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าทั้งปวง ขอเจ้าทั้งโลกทั้งธรรม ขอด้วยเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสาธยายนะ นี้เพื่ออนุโมทนาอำนวยพรแก่ข้าพเจ้า วัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมุนิสมเด็จสังวรวัดบวรนิเวศ ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ทำขึ้นมา และจะจัดส่งเพื่อสร้างในอนาคต และขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งฤทธิ์และมนต์ต่างๆ ขอจงสำเร็จทุกประการเทอญ